ผมนะครับคุณใจโจจิโจเนาะนะครับ นะครับสบายใจได้ฮะสบายใจคุณครีมโมบิลครับ คุณแสงจันทร์ยืนหนึ่ง เอฟ ซี ที พี นะครับ นะฮะ คุณสาวกลุงช่างนะครับ นะครับ นะฮะ คุณไนซี่ครับผมนะฮะ คุณย่าโหน่งนะครับนะ เราก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ เอฟ ซี ที พี กลับมากลับมากลับมาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจทุกช่องนะครับช่องเล็กช่องใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ให้ให้กำลังใจเถอะครับครับให้เขายืนหยัดอยู่ได้นะครับพวกเราไม่มีการไปโกงใครไม่มีการไปหลอกลวงใคร ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าท่านมาดูพวกเราพวกเราก็จะพออยู่ได้ถ้าท่านไม่มาดูพวกเราพวกเราก็อยู่ไม่ได้ครับตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละครับ ดังนั้นก็ฝากนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับลุงพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็น พี่เสือ ไม่ว่าจะเป็น จำไม่ได้อีกแล้วจะเรียกชื่อแกตลอดคุณ ใครนะ Channel Channel อยู่ที่ลุงป้านะที่ถ่ายทอดอยู่นะ ก็มีหลายช่องด้วยนะครับก็อย่าลืมอย่าอย่าทิ้งกันนะอย่าทิ้งกันให้กำลังใจกันนะครับ หมดเวลาขอสาย ไม่รับแล้วค่ะหมดเวลา หมดเวลาอ๋อหมดเวลาของสายไม่รับ <laughs> หมดเวลาของสายไม่รับนะฮะแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับนะฮะผมย้ำนะคนที่ออกจากลุงป้าไปครับ คุณจะทำลายเขาขนาดไหนครับ พวกคุณมันของปลอม นะครับ และคุณจะเห็นว่าเมื่อลุงป้า พ้นมลทินแล้วลุงป้าจะ เรียกว่า เป็นที่ต้องการของ ทุกสื่อ เพราะเรื่องเล่าย้อนหลังเขามีเยอะ วันนั้นเวลาพูดจะเสียงดังฟังชัด นะครับ การเดินทางไปไหนของเขาก็ ก็สบายใจได้นะครับ นะฮะ ดังนั้นเรามาถูกทางเราให้กำลังใจเขานะครับเขาจะโดนเยอะแยะตอนนี้ นะครับก็ให้กำลังใจเขานะครับลุงป้าก็นะฮะ ให้ อ่าไม่รู้จะบอก อวยพรลุงป้ายังไงเนาะ ก็ขอให้ผ่านไปแต่ละครั้งผ่านไปแต่ละครั้ง ผ่านไป ในแต่ละจุดมันจะมีมาอีกไหมถ้ามีมาก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับ ทุกคนจะพร้อมเป็นกำลังใจนะครับฝากนะครับสนับสนุนสินค้านะครับโปรช่วยแม่เนาะแม่นกนะครับ ผมจะพูดผิดเสมอผมบอกแล้วผมจะจำแม่น้อยมากกว่านะ อาจจะเป็นว่าตัวเองยอมรับว่าผมไม่ไม่ค่อยอันนี้คุ้นเคยกับท่านมากนะครับ นะครับ แต่เท่าที่ฟังนานๆจะมีคนพูดเช่นมีคนไป ฝั่งนู้นถ้าไปพูดถึง แม่นกเนี่ยจะมีหลายคนมาบอกว่าอย่าพูดแม่นกอย่าเอาแม่นกมาพูด อ่าอย่าแตะแม่นก เราก็จะเห็นความสำคัญนะครับดังนั้นใครที่อยู่ฝั่งนู้นด้วยเนาะนะครับ คุณต้องวางใจวางจิตก่อนว่าตอนนี้แม่นกเขาไม่สบาย นะ ยังไงก็ วางการโกรธการแค้นกัน ก็มาร่วมช่วยนะครับ แม่นก จะเป็นบุญด้วยซ้ำนะอย่ามาซ้ำเติมกัน นะครับ ดังนั้นฝั่งเราเห็นไหมฮะลุงป้าทำเต็มที่ยูทูบเบอร์ลุงป้าทำเต็มที่ช่วยกัน นะครับ นะใครมีมากมีน้อยก็โอนนะครับโอนตรงส่วนกรณีที่มีโปร ย้ำนะครับมีโปรนะครับก็คือ ลูกค้าของบริษัทมนโอมเขาจะซื้อสินค้าปกติของเขาอยู่แล้ว แต่เขาก็ถามว่าถ้าซื้อสินค้าแล้วจะช่วยแม่นกเนี่ยจะช่วยได้อย่างไรก็เลยมีโปรขึ้นมาว่าเอ้า ถ้าจะเอาไปกินไปดื่ม ไปใช้ปกติ ยังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้วอ่ะดังนั้นโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่น ให้โปรโมชั่นที่จะให้ท่านเนี่ยท่านจะให้ไปยังแม่นกหรือไม่ ถ้าเขาเต็มใจแสดงว่านั่นคือความเมตตา ความเต็มใจ นะครับจึงมีโปรนี้ขึ้นนะครับนะฮะจึงมีโปรนี้ขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากใช้สินค้าอยู่แล้ว เป็น เอฟ ซี ลุงป้านะครับสนับสนุน สินค้าลุงป้ามาแต่เดิมอยู่แล้วนะครับถ้าท่านอยากได้สินค้า นะครับไปใช้เพิ่มครับ แล้วอยากได้ส่วนหนึ่งช่วยแม่นกก็นะครับทำได้เลยนะครับสั่งหรือโทรไปเข้าโครงการได้เลยย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ลุงป้า จะห้ามใคร ช่วยตรงต้องมาฝากสินค้าอันนั้นไม่ใช่นะครับ ย้ำนะนะครับเพราะว่าลุงป้าก็นำเงินส่วนตัวไป โอนให้หรือไปให้แม่นกเช่นกัน ดังนั้น แยกประเด็นตรงนี้เราจะได้ไม่ไปตกเป็นเหยื่อของคนชั่วนะครับที่มันยังไงมันก็เป็นอคติ นะก่อต่อพวกเราอยู่แล้วนะครับชัดเจนนะครับฝากนะครับโปรนะครับช่วย แม่นกนะครับนะครับเพราะว่าท่าน ดีแล้วนะครับท่านก็ ในจุดที่เป็นอยู่ก็ สามารถอยู่ในมือหมอก็ดีขึ้น นะครับก็สามารถเดินเหินไปทานข้าวตามปลาได้ เพราะมันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับแขนขาครับ มันเป็นเกี่ยวข้องกับ การติดตันนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ เราเห็นอยู่นะครับก็ขอบคุณนะฮะทุกคนที่ช่วยเหลือนะครับ แม่นกในครั้งนี้ นะครับไม่ว่าจะโดยตรงหรือว่าจะผ่านโปรนะครับ นะครับก็ประชาสัมพันธ์มาณจุดนี้ด้วยนะครับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่ากรณีลุงพันธ์นะฮะตอนนี้ลุงพันธ์สบายดีและลุงพันธ์ได้ออกมาแถลงแล้ว จาก ไลฟ์นะครับหรือว่า ไลฟ์ไลฟ์ใช่ไหมหรือว่าวิดีโอนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนกังวล นะลุงพันธ์ก็มาดูตามย้อนหลังแล้วก็เรียกว่าโอ้ go to big ไปกันใหญ่เลย <laughs> ไปกันใหญ่นะครับไปใหญ่ก็เลยต้องแสดงให้เห็นว่า ไม่ต้องห่วงลุง มีการขออนุญาตชัดเจน เราก็เห็นวันที่ลุงขออนุญาตป้า ลุงกินข้าวอยู่บนหลังคา <laughs> ลุงนี่ กินกินบนหลังคาตัวเองได้นะครับนะฮะสบายใจได้นะฮะ ก็หยอกล้อกันอยู่นะเห็นพวกเราก็เห็นอยู่นะครับ ส่วนลุงพันธุ์เขาบอกว่าปัญหาครอบครัวเขาหนักมาก ครับ ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะครับออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วก็สบายใจได้นะครับผมนะฮะ นะฮะ โอเคเสียงมาทันเสียงมาทันมาแล้วครับ หมดหมดคาตา <laughs> หมดคาตาเสียงมาแล้วนะอ่ะต่อฮะต่อ นะครับ อ่ามีสัญญาณเสียงหายไปอยู่ที่ อ่าคุณ Oppo คนแรกนะครับจากด้วยพี่ปุ้ยนะครับนะฮะ ก็มาทันพอดีเสียงมาทันนะฮะก็มีเมื่อกี้ก็พูดถึงนะครับว่า อ่า ก็เป็นกำลังใจของ อ่า กรณีของลุงพันธ์นะครับที่แก ต้องไปเขาเรียกว่ากู้ กู้ครอบครัวขึ้นมาใหม่นะครับกู้ครอบครัวขึ้นมาใหม่แสดงว่าสาหัสมากครับ สาหัสนะ นะครับ ดังนั้นก็ให้กำลังใจลุงพันธ์เนาะสู้ต่อไปนะครับ อันไหนที่ได้ตังลุงพันธ์ก็ทำหมดนะครับยกเว้นปล้นนะครับ <laughs> นั้นลุงพันธ์ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินครับยกเว้นปล้นนะครับ กับค้ายาเสพติดนะครับ ต้องเป็นใจให้ลุงพันธ์ด้วยนะครับนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงพันธ์ด้วยนะครับ นะฮะ อ่าเสียงมาแล้วนะเสียงมาแล้ว <laughs> นะ อ่าตอนนี้มันช่วงแคปนิดเดียวนะครับถ้าคนฟังมาถึงตอนนี้เขาก็จะพิมพ์บอกอีกว่าเสียงหายนะครับเพราะเขามาทีหลังเรานะครับ นะเขามาทีหลังเรานะครับมันเป็นช่วงหายไปตรงนี้นะฮะถ้าเขาฟังมาเรื่อยๆก็มาเจอนี้เขาก็พิมพ์เขาก็จะพิมพ์บอกว่าเสียงหายครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมาเจอช่วงอุตส่าห์ระวังแล้วนะนะครับอุตส่าห์ระวังแล้วนะครับแต่นั้นเป็นกำลังใจนะครับของลุงพันธ์ต่อนะครับเพราะว่าลุงพันธ์ผมฟังแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพันธ์นะเมื่อกี้ลุงพันธ์ก็เข้ามาหาพวกเรานะครับมาหาอาจารย์นะครับก็ขอบคุณพวกเราที่ เรียกว่ามาช้านิดหนึ่งนะทำให้ทุกคนห่วง จริงๆทุกคนห่วงนะ <laughs> ห่วงลุงพันธุ์นะครับผมนะครับพวกเราก็พยายามบอกกันว่าเอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง นะ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆขอให้รู้จากปากลุงป้าดีกว่านะเราเราอย่าพึ่งแค่คิดได้ครับแต่อย่าพึ่งลงรายละเอียดนะนะครับก็ขอบคุณลุงพันธุ์ได้มาไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เราสบายใจ ลุงพันธุ์สบายดีแต่ต้องสู้ชีวิตต่อไป นะครับเราก็อยากมีเงินเยอะๆเนาะนะครับ แต่มันจะมีคน โจมตีพวกเราตลอดนะครับในเรื่องจะช่วยใครอะไรใครเนี่ยมันจะโจมตีตลอด นะครับ มันเป็น หอกอะไรของมันไม่รู้มันเป็นหอกหักอะไรของมันไม่รู้ไอ้พวกตรงข้ามเนี่ย มันหอกหักอะไรก็ไม่รู้ นะครับเออนะหน้านะหน้าตบบ้องหูนะ <laughs> นะนะครับคุณสำราญครับสิครับผมนะ เข้าใจลุงพันธุ์นิสัยแกไม่เหมือนใครแกซื่อๆไม่ทันคนอื่นเขาหรอก นะครับก็เป็นกำลังใจลุงนะ เทปวันอีกเทปที่ผ่านมาหนึ่งวันน่ะ ก็ที่มีลุงพันธุ์ไปถ่ายรูปคู่กับผู้ผู้ว่าเอ้ยไปถ่ายไปถ่ายรูปคู่กับ ผู้ว่าใช่ไหมเออนะผู้ว่าเลยนะอยู่ที่สวนต้นไม้นะที่สวนต้นไม้นะครับลุงพันธุ์ก็จะ มีความสามารถหลายจุดนะครับเดี๋ยวให้ลุงพันธุ์ไป ทำนั่นทำนี่ก่อนเนาะนะครับเมื่อให้ ขอให้ภายในสามเดือนก็ให้ลุงพันธุ์ปลดหนี้ปลดสินขอให้มีเงินปลดหนี้ปลดสินทั้งหมดได้เลยนะลุงพันธุ์นะ เมื่อผ่านตรงนั้นแล้วก็จะมาเหลืองเรื่องเรื่องของความ ความเป็นเขาเรียกว่า บุคคลที่เราชอบ เรารักแล้วก็มาให้กำลังใจต่อไปนะครับลุงป้าก็เข้าใจนะครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นของแต่ละครอบครัวเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจลุงพันธุ์ต่อไปนะครับครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญพวกเราก็พูดกันต่อไปว่าลุงพันธุ์นะครับก็สบายดีไม่เป็นไปอย่างที่พวกเราคิดนะครับหรือพวกเรากำลังกังวลใจกับนายหมื่นนะครับดังนั้นปล่อยนายหมื่นไป เขา ถือว่า เขาตายไปจากพวกเราแล้ว ใช้คำว่าตายนะ เขาตายไปแล้วนะครับผมนะฮะ เขาตายไปแล้วก็ไม่ต้องไปอะไรมากเพราะว่าเขายังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ นะครับดังนั้นเราก็มายืนมาอยู่ที่ส่วนของพวกเรา เห็นไหมครับลุงป้าไม่รอคอยใดๆครับลุงป้าพร้อมจะทำทุกอย่างขยับทุกอย่างตอนนี้ลุงป้าก็ได้ ใช้ร้านนั้นแล้วเรียกว่ารื้อเอาของออกเลยเพื่อจะทำที่ขายของ เป็นร้านของแม่นกนะครับ เป็นร้านของแม่นกนะครับ <laughs> เทปที่แล้วผมมาลงท้ายว่าแม่น้อยอยู่เรื่อยเลย บอกแล้วผมจะจำแต่แม่น้อยอุดร นะครับแล้วก็แม่เพียรแม่ดุษฎีนะครับต่างๆนะครับ แม่จินตนานะครับ แต่แม่แม่นกผมไม่ค่อยคุ้นเคยนะต้องขออภัยพอผมพูดเมื่อไหร่มันจะออกแม่น้อยอยู่ดีนะครับตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับเห็นท่านแล้วนะครับเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านนี้ ลุงป้าและทุกคนให้ความเคารพนับถือขนาดนี้แล้วเราก็ต้องเคารพนับถือตาม แสดงว่าเป็นคนดีจริงถ้าไม่ดีจริงลุงป้าไม่เคารพนับถือนะครับส่วนนี้เองเราก็ ประชาสัมพันธ์โครงการอีกครั้งหนึ่ง โครงการโปรช่วยแม่นกนะครับผมนะครับ ซึ่งนะครับเข้าไปสอบถามได้ที่บริษัทมนโอมได้เลยนะครับนะแล้วก็ขอให้แม่นกนะครับนะสุขภาพแข็งแรง ดีวันดีคืนร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับผมนะครับนะครับเดี๋ยวแม่นกก็จะหายดีแล้วก็จะกลับต่างประเทศใช่ไหมครับ ก็ขอให้ มีความสุขความเจริญสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ เอ ซี ที พี ทั้งหมดนะครับแล้วก็แอดมินที่น่ารักทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับอากาศร้อนมากครับอากาศร้อนมากดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมขอให้มีแต่ความสุขครับสวัสดีครับ